มาแน่ๆ ทอมเครือโสภณ ลุยปลูกกัญชงพันไร่ จ่อขายแฟรนไชส์ร้าน Hemp House บริษัท โกลเด้น ไตรแองเกิล เฮลท์ จำกัด เปิดเผยว่าบริษัทเริ่มดำเนินธุรกิจพืชกัญชง ตั้งแต่ที่มีการอนุญาตให้นำกัญชงมาใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ จึงเตรียมจดทะเบียนบริษัทร่วมทุนกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อดำเนินธุรกิจปลูกและสกัดน้ำมันกัญชง เพื่อจำหน่ายให้กับอุตสาหกรรมการผลิตอาหาร ขนมขบเคี้ยว เครื่องดื่ม ผลิตภัณฑ์สปา ยาหม่องน้ำ และเครื่องสำอาง ซึ่งเบื้องต้นบริษัทได้ร่วมกับพันธมิตรทั้งผลิตภัณฑ์สเปรย์ปรับอากาศสมูทอี เดนทิสเต้ เมาส์สเปรย์ เปเปอร์มินต์ฟิลจากเซียงเพียวอิว ดีวาน่า เจ้าของผลิตภัณฑ์สปา เปิดตัวน้ำมันหอมระเหย เอ็น อาร์ เอฟ ผู้ผลิตอาหารจากพืชที่พัฒนาซอสพริกศรีราชา ใส่กลิ่นกัญชง รวมไปถึงบริษัทยังมีแผนร่วมทุนกับเถ้าแก่น้อย ในการผลิตขนมขบเคี้ยวที่มีส่วนผสมกัญชงออกมาทำตลาดด้วย โดยสินค้าทั้งหมดจะมีช่องทางจำหน่ายผ่านร้าน Hemp House ร้านจำหน่ายสินค้าที่มีส่วนผสมของกัญชงทั้งหมด พร้อมเปิดโมเดลธุรกิจแฟรนไชส์สำหรับผู้สนใจลงทุน โดยมีค่าแฟรนไชส์ สองถึงสาม แสนบาทต่อสาขา ซึ่งเบื้องต้นสาขาแรกจะเปิดที่ห้าง เอ็มควอเทีย ในเดือนเมษายนนี้ ขณะที่มีผู้คนสนใจซื้อแฟรนไชส์แล้วกว่า ยี่สิบ ราย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ